ปัจจัยสำคัญที่จะผลักดันการพัฒนาการวิจัยของสถาบันการศึกษาให้รุดหน้า และเป็นไปตามมาตรฐานสากล เนื่องจากปัจจุบันการวิจัยมีความซับซ้อนมากขึ้น กฎระเบียบต่างๆมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ดังนั้นการอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง การอบรมในวันนี้ นักวิจัยจะได้รับความรู้ในด้านหลักจริยธรรมการวิจัย และการปกป้องผู้รับการวิจัย รู้แนวทางในการพิจารณาจริยธรรมของคณะกรรมการ และนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการดำเนินการวิจัย เพื่อยกระดับคุณภาพงานวิจัย สามารถทำงานวิจัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามหลักจริยธรรมการวิจัยในมนุษย์สากล การอบรมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติ และชมรมจริยธรรมการวิจัยในคนในประเทศไทย ที่สนับสนุนวิทยากรที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์ สถาบันขอกราบขอบพระคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการและทีมงานทุกท่านที่ร่วมกันจัดโครงการ ขอให้การจัดโครงการครั้งนี้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของการจัดงาน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ดิฉันขอเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักจริยธรรมการวิจัย และการปกป้องผู้รับการวิจัย ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทิติรัตน์มีมากเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมากล่าวเปิดงานในวันนี้นะคะและก่อนที่ทางท่านวิทยากรนะคะจะบรรยายในวันนี้นะคะก็ขอแนะนำนะคะแนะนำท่านวิทยากรทุกท่านนะคะ นะคะให้ให้ให้ทราบนะคะค่ะท่านแรกนะคะท่านดรอโนไทยโภคาธิกรนะคะจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะวันนี้นะคะท่านก็มาดูแลนะคะเรื่องแบบทดสอบ Pre-test นะคะและก็ Post-test นะคะตลอดระยะเวลาการอบรมนะคะท่านจะอยู่กับเรานะคะและท่านจะบรรยายในเรื่องกระบวนการขอความยินยอมนะคะในช่วงบ่ายนะคะค่ะท่านที่สองนะคะท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์ดรวิทวิทวัฒน์แจ้งเอี่ยมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะในวันนี้นะคะท่านจะมาบรรยายในเรื่องประวัติความเป็นมาของจริยธรรม ในคน นะคะแนวปฏิบัติด้านจริยธรรมการวิจัยในคนและความรับผิดชอบในการดำเนินงานวิจัยค่ะนะคะท่านที่สามนะคะท่านอาจารย์ดรมาศโมรีจิตวิริยธรรมนะคะจากศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
ชื่อหนูเป็นชื่อภาษาอังกฤษหนูต้องเปลี่ยนเป็นภาษาไทยแบบเหมือน
นะคะ ในวันนี้นะคะท่านจะมาบรรยายในเรื่องการวิจัยในกลุ่มภาวะเปราะบางค่ะค่ะ
คนอื่นนะ เขาใช้ เลขข้างหน้าด้วยนะ
ไม่รู้อ่ะฉันไม่เห็นใส่เลย
ท่านที่สี่นะคะ ท่าน
เออถ้าเปลี่ยนครั้ง แล้วแล้วพี่ต้อง
พันเอก
ตอบในช่องแชทด้วยนะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพันธ์สุขสุเมฆนะคะจากวิทยาลัยแพทยศาสตร์พระมงกุฎเกล้านะคะท่านวันนี้นะคะท่านเป็นทั้งวิทยากรนะคะแล้วก็ท่านเป็นผู้ประสานงานนะคะใน
ต้องลงชื่อในแชท
การจัดทำโครงการในวันนี้นะคะและจะมาบรรยายในเรื่องประเมินความเสี่ยงและผลประโยชน์ที่อาจจะได้รับนะคะค่ะท่านต่อไปนะคะท่านดรณัฐธรรมมาน้ำฟ้านะคะจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะคะวันนี้ท่านจะมาบรรยายในเรื่องการปกป้องความเป็นส่วนตัวและรักษาความลับนะคะค่ะเอ่อท่านที่หกนะคะท่านอาจารย์นายแพทย์ชุติเทพทีฆพุทธนะคะจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะท่านจะมาบรรยายในเรื่องการปฏิบัติการวิจัยที่ดีและการประพฤติไม่เหมาะสมในการวิจัยนะคะและท่านสุดท้ายนะคะท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์พัชระสุขสุเมฆสาขากฎหมายและคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ศรีราชาท่านจะมาบรรยายในเรื่องพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลและประเด็นทางกฎหมายที่ควรรู้นะคะซึ่งในวันนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาที่แน่นมากนะคะแล้วก็มีความสำคัญกับผู้เข้าอบรมสัมมนาทุกท่านนะคะนะคะในลำดับต่อไปนะคะก็ขอกราบเรียนเชิญนะคะเอ่อท่านวิทยากรนะคะจากสำนักเฟอร์ซิกค่ะได้เอ่อดำเนินการอบรมในวันนี้ค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
จะรับใช่ไหม
ก็สวัสดีทุกท่านนะคะ อโนไทยโภคาธิกรจากมอนะคะ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ได้ยินเสียงชัดไหมคะ
ได้ยินเสียงชัดครับ
ค่ะ
เชิญค่ะ
มันก้องก้องนิดนึงนะคะอาจารย์
มีเสียงเอ็กโคอะครับ
อาจารย์รัฐ
ไม่มีใคร
ได้เข้าอบรมเปล่า
เนี่ยเข้าอยู่
แล้วมานั่งบนดิ
กดชนะเนี่ยมันทำข้อสอบอีกอะ
ระหว่างระหว่างนี้ เพราะว่าเราเริ่มบรรยายช่วงแรกก็คือ เก้าโมงเนาะ อาจารย์วิทยวัฒน์พร้อมแล้ว
ก็ก็ไม่เป็นไรนะคะก็เอ่อขึ้นอยู่กับความสะดวกเลยนะคะนะคะช่วงนี้ถ้าใครยังไม่ได้ทำข้อสอบ Pre-test ก็ทำทำก่อนได้นะคะค่ะขอบคุณนะคะ
แล้วทางก็ทางผู้จัดกำหนดไว้ด้วยไหมคะว่าต้องทำ pre-test ด้วยแล้วก็มีชื่ออยู่ในทั้ง pre-test และ post-test
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใน pre-test ชื่อ สองร้อย โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ได้ยินว่าตอนนี้
เพราะว่าบางท่านนะคะลงทะเบียนอาจจะวันนี้ติดภารกิจนะคะ <laughs> แล้วก็ไม่ได้เข้ามาฟังค่ะ
มหาลัยเรา
ถ้าถ้าอย่างนั้นก็เชิญแล้วแต่อาจารย์วิทยวัฒน์จะพร้อมเลยนะคะ เพราะว่า
เปิดไมค์โหลดบ่ได้เอาหูฟังมาฟังนำกันโหลดพี่
ได้ได้ครับผม
แต่ว่ารบกวนทางผู้จัดน่าจะต้องมิว ทุกท่านที่ไม่ใช่วิทยากรตอนที่พูดอะค่ะ เพราะว่า เสียงจะได้ไม่ รบกวนเนาะ
นี่คุณพี่เปิดดู นี่ตรงนี้ แต่พี่มานี่
เพราะว่าอาจจะต้องมิวจากทางผู้จัดจะสะดวกกว่า เพราะบางท่านอาจจะไม่ไม่รู้ว่าตัวเองเปิดไมค์อยู่
ไม่เห็นเลย นี่แหละเราทำยังไง
ไม่รู้ว่าถูกหรือผิดก็คือ pre-test เอาไปก่อน
สวัสดี
สวัสดี
ใช่ใช่ค่ะ pre-test นี่คือ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ
อ๋อ น่ะนี่อาจารย์บอกอยู่ pre-test ไม่ต้องซีเรียส
ใช่ค่ะ คือคือ pre-test เนี่ยทำเพื่อจะได้ประเมินตัวเองถูกว่าเดี๋ยวเราจะตั้งใจฟังอะไรบ้าง เพราะว่าเรื่องวันนี้มีทั้งหมดอ่าหกหัวข้อใช่ไหมคะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดหัวข้อ ใน pre-test เนี่ยค่ะก็จะเป็นตัวประเมิน